Sorry ass D J.
สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านทางมาและสวัสดีแฟนๆ Poke Saga กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์เพียวในเซิร์ฟ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมวันนี้กันครับ เป็นกิจกรรมประจำวันศุกร์นะครับ ในส่วนของกิจกรรมนั้นจะมาทุกๆวันศุกร์แล้วก็วันอังคารเนาะ แต่ส่วนวันศุกร์เนี่ยมันจะอัปเดตช้าหน่อยเพราะกิจกรรมมันเยอะ มันจะประมาณ เก้าโมงครับที่จะมาเนาะ แต่ว่าวันอังคารเนี่ยมันจะน่าจะมาตั้งแต่ถ้าจะไม่ผิดนะช่วงเช้าเลย ไปดูกันครับผม ก็ถุงรางวัลนะครับ ก็จะมีนี่เลยของอัพริบบิ้นนะครับ แล้วก็หินเมกานะครับ มีตรงนี้ไอ้ผลึกพลังงานเอาไปอัพเข็มกลัดนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจเลยก็มีนี่ครับ เป็นถุงสำหรับอัพสัตว์ขี่ ใช้ถึง เก้าพัน เพชรเลยนะ ถ้า เก้าพัน เพชรตรงนี้กับไอ้ตรงเนี้ยครับ บางคนถามนะครับว่า กด เก้าร้อย เนี่ย สิบ ครั้งมันจะได้ เก้าพัน เหมือนกันใช่ไหม กดตรงนี้กับไอ้ตรงถุงรางวัลน่ะ อันไหนมันได้เยอะกว่ากัน การที่เพื่อนๆจะกดถุงรางวัลหรือกดตรงเนี้ยครับ ฝึกซ้อมที่ใช้เพชร เก้าร้อย เนี่ย มันอยู่ที่ดวงด้วยครับ ต่อให้เพื่อนกดในถุงรางวัลนะครับ แต่ถ้ามันไม่ติดคูณคูณสิบเลย ติดแต่คูณสองอย่างเดียว แล้วเพื่อนๆมากดอันเนี้ย เก้าร้อย เนี่ย สิบ ครั้ง ติดคูณสิบสักสองครั้งที่เหลือเป็นคูณสองหมดเลย อันนี้ก็จะคุ้มกว่า แต่ถ้าเกิดว่ากดถุงรางวัลเนี่ยครับ สองครั้งใช่ไหม แต่ในสองครั้งเนี้ยมันติด critical คูณสิบ สี่ห้าครั้ง มันก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มครับ คุ้มมากด้วย เพราะว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไอตัวผลไม้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย มันจะมีโอกาส critical ที่ค่อนข้างเยอะมากครับ ใช้เพชรเท่ากัน เท่ากับ เก้าพัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวลองซื้อให้ดูเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับ ซื้อเพื่อทดสอบ อ่า ปกติผมซื้อประจำนะครับ แต่ผมแค่ไม่ได้อัดคลิปลงมาให้เพื่อนๆดู กดแบบรวดเร็วไปเลยครับ จากเวลห้าสิบหกนะครับ มี เลือดอยู่ เอ้ย มีหลอด อี เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณ แปดแสนสี่ แปดแสนสาม กับอีกสี่ร้อยกว่า กดทั้งหมด มันจะได้ เนี่ยครับ มันได้ critical ห้าร้อยกว่าครั้งนะครับ สองเท่า แล้วก็มี เจ็ดสิบสาม ครั้งที่ว่าคูณสิบ ฝึกรวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้ง อ่า อันนี้ลองกดให้ดูเลยนะแบบสดๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าไปกดตรงเพชรเนี่ยครับ มันก็มีโอกาสที่ว่าจะ อัพขึ้นมาได้อีกเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวลองกดให้ดูทีนึงก่อนละกัน ก็ในการกดเทียบกันนะครับ ระหว่างกดเพชรนะครับ กับกดในถุงรางวัลเนาะ ก็มันจะบอกอยู่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมากดตรงนี้ครับ ฝึกซ้อม เนี่ยครับ ตรงนี้ มันจะขึ้นว่าการฝึกคูณหนึ่งร้อย มีโอกาสที่จะติดคูณสองแล้วก็คูณสิบ แต่ไอ้คูณหนึ่งร้อยเนี่ยมันใช้เก้าร้อยเพชรใช่ไหม มันจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยครั้ง ถ้าเรากดไปสิบครั้งนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ครั้งนะครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมกดตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาต รับของรางวัลก่อน อ่า เราจะมารับของรางวัลกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เมื่อกี้ผมกดไปแล้วเนาะ มันจะได้ ใช้ เก้าพัน เพชร ซึ่งมันจะขึ้นว่า ใช้ผลไม้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้ง ซึ่ง เวลาเราใช้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวลองกดนะ สิบเอ็ด ครั้ง ฝึกรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ครั้ง เท่ากับว่า ถ้ากดในถุงรางวัล มันจะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้งอะครับ สิบ เพชรมันเท่ากับ อันนี้ถ้าผมดูไม่ผิดนะ สิบ เพชรมันจะเท่ากับหนึ่งครั้งใช่ไหม ก็ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ ถ้าอย่างเรากดแบบธรรมดาเนี่ย มันจะได้ประมาณ อย่างของผมเนี่ยจะได้ประมาณ แปดสิบ เพชรใช่ไหม แต่ถ้าเรากดแบบระดับสูง มันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชร เอ้ย ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วย อี เอ็กซ์ พี นะครับ เท่ากับว่า เรากดแบบ เก้าร้อย ครั้งเนี่ย เราก็จะเอาในส่วนของตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ไปคูณกับ หนึ่งร้อย ถูกต้องไหม เพราะว่ากด ตรงเนี้ยมันเท่ากับฝึก หนึ่งร้อย ครั้ง เราได้ครั้งละสิบ ได้ครั้งละหนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหม เราก็จะเอา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปคูณ หนึ่งร้อย อันนี้ถ้าผมคิดไม่ผิดนะ มันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หน่วย อ่า นี้คำนวณคร่าวๆนะครับ เพราะว่า กด สิบ เพชรเนี่ยมันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยเห็นไหม มันจะเด้งขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ ถ้ากดอันเนี้ยมันเท่ากับว่ากดไปอีก หนึ่งร้อย ครั้ง เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปคูณ หนึ่งร้อย จะได้ หนึ่งหมื่นสองพัน อี เอ็กซ์ พี แต่ถ้าเกิดว่ากดเพื่อนๆกดผลไม้นะครับ การกดผลไม้มันจะเท่ากับการฝึกธรรมดา มันจะได้เท่ากับ แปดสิบ อี เอ็กซ์ พี ซึ่งมันได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยน้อยกว่าการฝึกระดับสูงอยู่แล้วนะครับ การฝึกใช้เพชรเนี่ยมันได้ อี เอ็กซ์ พี มากกว่าอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆมีเพชร เก้าพัน ถามว่ากดตรงเนี้ย สิบ ครั้ง กับการที่ซื้อถุงรางวัลตรงเนี้ยแล้วมากด เก้าพัน เลยเนี่ย อันไหนจะได้เยอะกว่า เพื่อนๆดูตรงนี้ก็ได้ครับ ผลไม้เนี่ย มันได้ หมื่นห้าพัน ใช่ไหม เราเอา หมื่นห้าพัน ไปหาร แปดสิบ หาร แปดสิบ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหม มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง ร้อยแปด ร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า เท่ากับว่า มันมากกว่าการ กดแบบเพชรตรงนี้ครับ มากกว่าการกดแบบ เก้าร้อย เพชรตรงนี้ ต่อการซื้อถุงสัตว์ขี่หนึ่งครั้ง เพราะว่ามันได้ตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ครั้ง อ่า ตีเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ละกัน ซึ่งมันมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งอยู่แล้ว เดี๋ยวผมลองกดให้เพื่อนอีกดูอีกอันหนึ่งเลยละกันครับ วันนี้เราใช้เพชรกันจุกๆครับผม อ่า เนี่ยครับ ถ้ากดอันนี้มาเนี่ย มันจะ ได้รอบละ แปดสิบ ใช่ไหม ถ้ากด แบบรวดเร็ว เนี่ยครับ มันต้องอยู่ที่อยู่ที่ดวงด้วยนะ ถ้าคิดที่คอนก็ได้เยอะ สิบ ครั้งกับ สอง ครั้งเนาะ เรทมันก็จะประมาณนี้ครับ อี พี ขึ้นมาล้านกว่าเลยนะ ค่อนข้างเยอะ ก็ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าใช้เพชรตรงนี้สุ่ม หาคูณสิบกับคูณสองเนี่ย กับใช้กดผลไม้ ในถุงถุงอัพสัตว์ขี่เนี่ย อันไหนได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่ากันบอกเลยว่าใช้เพชรอยู่แล้วครับ เพราะว่าอะไรใช้เพชรเนี่ย ใช้หนึ่งครั้งนะครับ เท่ากับ สิบ เพชร และ สิบ เพชรเนี่ยมันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อี เอ็กซ์ พี ถ้าเพื่อนๆกดแบบนี้ครับ มันได้มากกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันคูณ อี เอ็กซ์ พี ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ อันนี้มันได้แค่ แปดสิบ แต่ แปดสิบ ตรงนี้มันเป็นที่เลเวลนะครับ ถ้าเกิดว่าเลเวลสัตว์ขี่ของเพื่อนยังไม่ถึงเวล ห้าสิบหก เท่าผมเนี่ย มันอาจจะได้ไม่ถึง แปดสิบ นะครับ อาจจะได้ หกสิบ หรือ สี่สิบ อันนี้อยู่ที่ สัตว์ขี่ของเพื่อนๆแต่ละคนเนาะ มันจะได้ไม่เท่ากัน ถ้าอยากอัพสัตว์ขี่ให้เวลไวๆกดตรงใช้เพชรก็ได้ครับ กดสิบครั้งก็เท่ากับ เก้าพัน เหมือนกัน ได้ตัวคูณ อี เอ็กซ์ พี ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้มากกว่าอยู่แล้วครับ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของพวกนี้ครับ ของ อัพ อันนี้อัพตรงไหน อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่เลย พลังบริเวณ นี่ มันจะใช้อัพพลังบริเวณครับ แต่ในผมอัพเต็มหมดแล้วเนาะ แล้วก็มีปลาทองนะครับ จริงๆน่าจะเรียกว่าปลาเกลือมากกว่า ปลาทองรอบนี้จะได้เท่าไหร่ เพื่อนๆดูตรงข้างหลังเนี่ยครับ ถ้ารอบแรกเนี่ยมันได้เจ็ดร้อยห้าสิบหกครับ แล้วกดปลาทองเนี่ยมากสุดมันจะอยู่ที่การเติมเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้ประมาณ สามหมื่น เพชร อ่า ก็ถ้าใครที่เป็นสายปลาเกลือจะค่อนข้างรู้ดี ถ้าไอ้ตรงเนี้ยครับ มันขึ้นว่า สองร้อยยี่สิบสี่ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบหก เนี่ย รอบที่ต้องการ สองร้อยสิบ เนี่ย ถ้ามาทรงนี้ครับ มันจะเติมสูงสุดได้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สุ่มได้สูงสุดในเพชรที่ผมเคยได้นะ จากกิจกรรมปลาทองแบบที่มันมาแบบแบบนี้นะ จะได้อยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าๆถึงราวๆ สามแสน เลยครับ อ่า ได้เยอะอยู่นะ กิจกรรมปลาทองได้เพชรค่อนข้างเยอะ ถ้าดวงไม่ซวย แล้วเราไม่เกลือนะครับ ต่อมาเนี่ยครับ มันจะไปสอดคล้องกับตรงนี้ครับ ถ้า ถ้าเกิดว่าเติม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพื่อนๆสามารถมากดรับสติกเกอร์ของพวกตัวพวกนี้ได้ครับ หรือถ้าใครมีแล้วก็อาจจะรับเป็นสมุดก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีอาเซอุสล่ากำเนิด อ่า แล้วก็กิจกรรมต่อมาเป็น ดาร์คโฮโอ ดาร์คโฮโอ ตัวนี้จะต้องเติมเท่าไหร่ จะเติมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ เพื่อกดใช้เพชรเนี่ย กดใช้เพชร หกพันสองร้อยห้าสิบ เพชร ได้เพชรคืนมา หนึ่งพัน ได้สติกเกอร์ ดาร์คโฮโอ สิบ ชิ้นนะครับ มันใช้เท่าไหร่ มันใช้ สองร้อย ชิ้นครับ เพื่อนๆคำนวณดีๆนะ อย่าไปกดเกิน เนี่ยครับ เกินมาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรครับ มันเอาไปใช้ทำอย่างอื่นไม่ได้ครับ ก็เนี่ยครับ มันจะเติมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็กดรับไป ผมไม่แน่ใจว่ารอบต่อไปมันจะขยับเพิ่มจาก สิบ ชิ้นเป็นเท่าไหร่ไหม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เพราะว่ามันนานมากแล้ว ส่วนตัวก็ไม่เคยเติมครับ เพราะ ไอ ดี นี้รับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ดาร์คโฮโอ เล่นได้ไหม เล่นได้ ถึงแค่ไหน เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูครับ แล้วก็กิจกรรมต่อมาคือกิจกรรมฟื้นฟูทรัพยากร อันนี้มันบ่งบอกว่าเราไม่ได้ทำกิจกรรมครบครับ มันเลยขึ้นมาให้เรากด ถ้าเราทำครบมันจะไม่ขึ้นมาให้กดครับ แล้วก็กิจปาฏิหาริย์รอบนี้เป็นดาร์คโฮโอเนาะ แล้วก็จะเป็นอาเซอุสผู้กำเนิดนะครับ มีเซราบี้ร่างไดแม็กร่างมาสเตอร์ แล้วก็ นกวายนะครับร่างมาสเตอร์ร่างไดแม็กมีอาวุธนกวายด้วยนะ แล้วก็มียักษ์ฟ้า ยักษ์ฟ้าก็จะมีทั้งสองร่างเลย แล้วก็จะมีหินแปลงร่างยักษ์ครับ กระจกตัวนี้ ใช้สำหรับแปลงร่าง พวกตัวยักษ์เขียวยักษ์ฟ้า มีดาร์กมิวทูพร้อมอาวุธ ดาร์กโลเกียพร้อมอาวุธ มาเกียนาจิตวิญญาณ พร้อมร่างมาสเตอร์นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ อ่าเอาไว้เก็บสะสม book ได้ครับ แล้วก็พวกคอ skill พวกนี้เอาไว้ไปใส่ในส่วนของยิมเนาะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ของพวกนี้เอาไว้อัพในส่วนของ ประดับ ให้เป็นขั้นบัวแดง แล้วก็ใครที่ยังมีแฟชั่นไม่ครบ มาแลกตรงนี้ได้นะครับ แฟชั่นอันนี้น่าจะเป็นแฟชั่นสายหลบครับผม แล้วก็ของอาพวกพรางบริเวณ แล้วก็มีพวกบล็อกดาวเนาะสุ่ม แล้วก็เอาไปแลกใบแม็ก บัตร อี เอ็กซ์ พี อัพเลเวลนะครับ ถ้าใครมีซาเชียนซามาเซนต้าแล้วอยากจะเอาฟาร์มก็กดมาแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับ ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็สมุดสามารถแลกเป็นอาวุธของ ตัว ซามาเซนต้าได้นะครับ อันนี้ของผมแลกน่าจะเป็นหนึ่งดาวไปแล้วนะ ถ้าจะไม่ผิด สองดาวเดี๋ยวค่อยไปว่างค่อยนั่งทำครับ ก็เบื้องต้นวันนี้นะครับ เราจะมา รีวิวเจ้าตัวนี้กันครับ Dark Ho-Oh เดี๋ยวพามาดูครับ Dark Ho-Oh สามารถเล่นได้ไหม ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะเล่นนะครับ มันเล่นกับทีมอะไรได้บ้าง เรามาดูตรงนี้ก่อนครับ skill ในส่วนของ Dark Ho-Oh นั้นก็จะมี ส่วนใหญ่แล้วว่าความเก่งของมันคือเปลวไฟที่จะเผาได้โดยที่อีกฝ่ายอ่ะ จะไม่สามารถลบล้างได้นะครับ พวก skill พวกนี้ครับผมขออนุญาตไม่อ่านแล้วนะครับ เพื่อเป็นการจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ แต่ผมจะบอกเทคนิควิธีใช้ skill นะครับของ Dark Ho-Oh ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ว่ามันเล่นประมาณไหน เพราะว่าถ้าให้อ่านทุกอันน่ะ จริงๆเพื่อนๆไปอ่านกันได้อยู่แล้วครับ ในเกมเนาะมันจะเห็นชัดกว่า แต่ถ้าเกิดให้อธิบาย combo skill นะครับ มาถึงเพื่อนๆกด Z กด Z เสร็จปุ๊บกด skill บิน เนาะมันจะกด Z ได้อีกรอบหนึ่งเสร็จปุ๊บเพื่อนๆถ้าอยาก stun ให้มากด skill มืด แต่ถ้าอยากกดเผาฝ่ายตรงข้ามให้กด skill ไฟอ่าประมาณนี้ combo นี้ประมาณนี้ครับ แล้วพอ skill ulti เต็มเราก็กดใช้ ulti ไป Dark Ho-Oh นะครับ คุณสมบัติที่ใช้นะครับ แนะนำเป็น speed up หรือ ไอตัว อันนี้ก็ได้ เนี่ยครับ ถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเพิ่มพลัง skill ไฟ หรือจะเป็นของที่เพิ่มอะไรที่เพิ่มความถึกก็ได้ครับ เป็นพวกนี้ครับ Holy Body คุณสมบัติที่สอง ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ดาร์คโฮโอเนี่ย ความเก่งของมันมีความเก่งคือมันจะไม่ติดสถานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เพื่อนๆต้องรีคุณสมบัติเนี่ย ให้ได้คุณสมบัติที่สองก่อนนะ นี่มันจะมีตัวนี้ครับ คุณสมบัติที่สองให้เพื่อนๆใช้ Safeguard ครับ ถ้าเพื่อนๆจะเล่นนะ อาจจะไม่ต้องเป็นร่าง master ก็ได้ เป็นร่างแรกก็เก่งแล้วครับ เอาไปเข้ากับทีมไฟนะครับ ทีมไฟได้ค่อนข้างเก่งเลย ก็จะใส่ตัวดาร์คโฮโอนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำสุดนะครับ เพราะว่าไปทำตัวอื่นเนาะ ตัวนี้มันถามว่าเก่งไหมมันเก่งครับ ถ้าเข้ากับทีมไฟ ดาร์คโฮโอจะจัดทีมประมาณไหนได้บ้าง ตัวตัวกลางเป็นโฮโออย่างนี้แล้วกันครับ ตัวริมอันนี้เป็นนกวายแล้วกันครับผม อ่า ประมาณนี้ โฮโอหาง่ายอยู่ครับ นกวายแล้วก็ดาร์คโฮโอเนี่ย อันนี้ใช้เวลาทำนานอยู่ครับ เพราะว่าต้องเป็นร่าง master ส่วนจะไม่จะไม่ทำร่าง master ก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆจะเล่นสายสายประหยัดเนาะ ไปทำนกวายเลยก็ได้ครับ ให้เป็นร่างแดงครับ นกวายร่างแดงมี skill สะท้อนด้วยนะ ขออนุญาตทดสอบกับเพื่อนนะครับ พลังตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า ล้าน เดี๋ยวหาเพื่อนที่พลังพอๆกันครับ สามสิบเก้า ล้าน อ่า คนนี้เลย จะไหวหรือไม่ เข้ามาครับ ถ้าเนี่ยครับ skill ของ Dark Ho-Oh ถ้าเมื่อไหร่ที่โดน damage ครับ มันจะลัด turn ขึ้นมาโจมตีครับ วิธีใช้ skill ก็คือให้กด skill บินครับ แต่ถ้ามีร่าง master ให้กด Z ก่อนนะครับ แล้วก็ skill บินไปครับ มันจะทำให้โจมตีได้สองครั้งครับ แล้วเราก็กด skill บินอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อที่จะสะสม stack damage ให้เขาติดเผาครับ แล้วก็หลบ damage ด้วยครับ เห็นไหมครับโฮโอเขาโดนสะท้อนนะเมื่อกี้เกือบตายเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะ อ่า กด ultimate ไปเพื่อน เออ โดน splash แบบนี้ก็อมตะไปครับ เมื่อกี้เขาโดน splash ของโฮเราครับ เกือบตายครับ ประดับ thunder ไปอีกทีครับเพื่อนตายยากเหลือเกิน เนี่ยครับ เลือดเขาลดเรื่อยๆครับ โดนเผาของตัวดาร์คโฮโอเรา กดฮิวไปก่อนครับ เนี่ยดูลองดูตัวไหนที่โดนไฟเผาเยอะๆครับ อ่ะ น่าจะ ยักษ์เขียว แต่ตอนเนี้ยใต้ดินเราอะใต้ดินเขาอะติด Focus Light ครับ เราไม่สามารถโจมตี skill เดี่ยว ถึงตัวเขาได้ครับ เราต้องหา skill หมู่ไปโจมตีเขาครับ เป็น skill นี้แล้วกันครับ ไร้ธาตุวูเรียบร้อยครับ ตายไปหนึ่งศพ เออ เราก็เรียบร้อยเหมือนกันครับ เดี๋ยวขออนุญาต test อีกทีนึงครับ อาจจะใส่เป็นตัวนี้แล้วกันครับซีการ์ด เผื่อได้ลุ้น พลังบริเวณตัวนี้วัดดวงครับ เผื่อได้เบิ้ลครับ อ่ะขอลองกับเพื่อนที่พลังพอๆกันครับ ถ้าผมอัดของให้มันหน่อยมันก็น่าจะเก่งขึ้นครับดาร์คโฮโอ ตัวนี้ผมไม่ได้อัดของอะไรให้มันครับ มันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ครับ แต่ late game เขาไม่ค่อยมีคนเล่นกันแล้วครับ เพราะว่า มันไม่มีร่างแดงครับ คนเลยไม่ค่อยเล่นกัน เนี่ยครับ มาถึงก็กดวินไว้ก่อนครับ โอ้โดนสะท้อนครับ นกวายผมยังไม่ได้ตีเลยนะ โอ้โห โดนสะท้อนไปครึ่งหลอดแล้วครับ กด เออ โอ้โห ไม่ทัน เอาใหม่ครับ โอ้โห เราไม่ได้บัฟอมตะ ไม่น่าไหวครับ ขออนุญาต ลองเอาคนที่พลังน้อยกว่านี้หน่อยละกัน อ่ะ สามสิบหก สามสิบหกล้าน มีหมาโล่ด้วยนะ เบื้องต้น เอา skill บินไปก่อนเพื่อน อ่า อมตะ เจ้าตัวดาร์คโฮครับ ถ้าโดน damage มันจะ last turn มาโจมตีครับ เนี่ยครับ กด Z แล้วกดบินครับ เสกไฟเผาไปเพื่อน กดพลังบริเวณเผื่อได้เบิ้ล แล้วก็ไฟเผาอีกสักทีเพื่อน โอ้เรียบร้อยไปครับ ตัวไหนอีก ตัวโฮเขาเกือบตายใช่ไหมอ่ะ skill นี้ไปครับ ultimate นี่ครับ เรียบร้อย หายไปหนึ่งชีวิตครับ มันทำ damage เป็น harvest damage นะครับ ค่อนข้างแรงครับ โอ้โห จะโดนมา มาโล่สวบไปแล้วครับ อมตะใช่ไหมเพื่อน กำลังโดนตัดอมตะไปครับ เรียบร้อย สีกาดครับผม แล้วก็ skill มืดครับ แรงมากครับ skill นี้ เรียบร้อยครับ โอเคครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจจะทำในส่วนของเจ้าตัว Dark Ho-Oh ครับ ให้ทำคู่กับโฮโอครับ เพราะว่าตัวมันอะ บางนะครับ เพราะว่ามี แค่ธาตุไฟแล้วก็ธาตุมืดเนาะ แล้วมัน ไม่มีร่าง Resonance ไม่มีร่าง Dynamax ตัวมันจะเก่ง ถ้าใน tier S tier ของ ตัว Master ครับ ตัวมันถือว่าเป็นตัวที่ เก่งมากๆตัวหนึ่งครับ แต่ถ้าเทียบกับพวกที่มีร่าง Resonance ร่าง Dynamax ตัวมันก็จะ drop ลงมาหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่า การที่เราไม่มีร่าง Dynamax เราจะไม่ได้ถึกขนาดนั้นครับ แล้วก็การที่เราไม่ได้มีร่าง Resonance เราก็ไม่ได้แรงถึงขนาดนั้นครับ มันจะทำให้แรงก็แรงไม่สุดครับ ถึกก็ถึกไม่สุด อาศัยจังหวะโชคดีบินหลบได้แล้วก็หลบ damage ได้ประมาณนั้นครับ ถ้าจะทำนะครับ แนะนำเป็นทำสายถึกครับ ไม่ต้องทำสาย damage ครับ เพราะ damage มัน เป็น Harvest Damage อยู่แล้วครับเนี่ยครับ ถ้า สะสม stack ครบใช่ไหม หรือว่า มี stack ไฟเยอะเนี่ยหนึ่งชั้นเนี่ยมันจะสร้าง damage เพิ่มครับ เนี่ยครับ แต่ถ้าเกิดว่า stack ไฟน้อย มันก็สร้าง damage ได้น้อยครับ เล่นคู่กับตัวทีมไหนได้บ้าง อาจจะเป็นฮีทานก็ได้ครับ แต่ ไอ ดี เนี่ยผมไม่มีฮีทานเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่มา ถ้าจะใส่ใส่ฮีทานได้ครับ เอาไว้คู่กับดาร์คโฮโอโฮโอเนาะ แล้วก็ เอาไว้ไปเผาชาวบ้านเขา สามารถเล่นได้นะครับ ทีมไฟใส่ฮีทานล่าง Master ก็ได้ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ก่อนครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปกันไปก่อน สวัสดีครับ